สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ ปูเพิ่งออกมาจากตลาดมั่นคงค่ะ ไปหาของกินหิวมากๆเลย เพราะว่าเมื่อตอนกลางวันปูลืมกินข้าวอ่ะ ไม่รู้ลืมได้ไงปกติจะไม่พลาด ก็พอดีแม่ให้แวะหากับข้าวไปให้ แม่อยากกินน้ำพริกกุ้งเสียบ เมื่อกี้ปูก็หามาให้แม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็รีบกลับบ้านเลย เพราะว่าแม่รอกินข้าวอยู่ ส่วนตัวปูก็ซื้อตำข้าวโพดไปกินตำข้าวโพดไข่เค็ม และตอนนี้ก็ซื้อไส้กรอกค่ะไม้ละสิบบาท กินลองกินลองท้องไปก่อน เจ้าประจำอร่อยไม่เกิน ไม่เกินสิบนาทีถึงบ้าน ตอนนี้ ดีรถไม่ติดมาก จริงๆวันนี้ปูว่าจะไปแม่กลองก็ ก็ไม่ได้ไป แต่ว่าพรุ่งนี้ปูต้องไปบ้านแพ้วแต่เช้าเลย เพราะว่าไปงานทำบุญเจ็ดวันแม่สามีเพื่อนเสีย ต้องออกจากบ้านก่อนหกโมงเช้า เพราะว่าเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงพระเช้า ปูก็ทำข้าวเหนียวถั่วดำไปช่วย ทางเจ้าภาพสั่งมาอยากได้ข้าวเหนียวถั่วดำเป็นประเพณีของเขาอร่อยอร่อยทำไม่เริ่มเลยที่สำคัญตอนนี้น้ำมันรถหมด <laughs> จะขับถึงปั๊มไหมเนี่ยถ้าไม่เกี่ยงปั๊มก็เจอปอตอทอแต่ว่าปูอยากเติมบางจาก เพราะว่ามี มีบัตรบัตรแต้ม จริงๆช่วงเนี้ยปุ๊ก็เริ่มกินเยอะอีกแล้ว เจาะน้ำตาลครั้งสุดท้ายน้ำตาลก็ขึ้น ขึ้นมาหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ว่าค่าสะสมไม่รู้ เพราะว่าหมอเจาะแค่ปลายเล็บ อีกประมาณสองเดือนค่อยไปเจาะใหม่ มองดูไม่น่าจะลด เพราะว่ากินเยอะมาก กินแต่ของหวานด้วย ปุ๊เป็นคนชอบกินขนมหวาน อย่าง ของหวานทุกอย่างชอบ ชอบหมดเลย อร่อยอ่ะ กรอบกรอบ พูดถึงไส้กรอกสองไม้นี่ก็ ตึงๆท้องแล้วนะ ไม่เป็นไรวันนี้ปูมีเวลาไม่ได้ออกไปไหนแล้ว เดี๋ยวก็ ค่ำๆก็ออกกำลังกาย หิวน้ำอ่ะ ฟังช่วงไหน รถเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวนี้พระรามสองรถก็ ติดเหมือนเดิมละ รถเยอะ นี่ยังไม่ค่อยเย็นมากก็ยังไหลได้เรื่อยๆ อีกสักพักอ่ะ ประมาณชั่วโมงนี่เรียกว่าติดเลยอ่ะ ขับรถคนเดียวก็เหงาเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ทำไงได้เนอะ เพราะว่าเราก็คนเดียว ไปไหนก็คนเดียว แต่ถ้าไกลๆนี่คนเดียวไปไม่ได้เลยนะ หลับ ถึงแม้จะมีเพลงฟังก็หลับ ถ้าทางยาวๆ ก็จะต้องอย่างน้อยมีเพื่อนไปด้วยคนหนึ่ง แต่ถ้าระยะใกล้ๆ ขับไม่เกินครึ่ง ครึ่งชั่วโมง พอไหว ยิ่งถ้าขับรถตากแดดนี่ปุ๊หลับเลย แล้วก็ตัวเองเนี่ยแย่อยู่อย่างหนึ่งคือ ไม่สามารถนั่งรถใครได้ เมารถ ถ้าขับเองไม่เป็นไร โชคร้าย โชคร้ายที่ว่าใครจะมาขับรถให้นั่งไม่ได้ ไม่รู้เป็นโรคอะไร เมา เมารถเดี๋ยวอ้วกแตก มันก็เลยลำบากนิดนึง คือไปไหนต้องขับรถเอง อีกสัก จะขับรถเองได้อีกสักกี่ปี เพราะว่าสายตาก็ ก็จะแย่ไปเรื่อยๆ เพราะว่า ด้วยวัย ตอนนี้ปุ๊ก็ห้าสิบเอ็ดแล้ว อีกห้าปีก็น่าจะยังไหวอยู่ หลังจากนั้นสงสัยต้อง นอนแงกอยู่กับบ้านไปไหนไม่ได้ แย่เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ปุ๊ต้องรีบ รีบเที่ยวตุนไว้ก่อน แต่ส่วนมากปุ๊ก็ ไม่ค่อยได้เที่ยวไกลมาก จะอยู่ในระยะแบบ ใกล้ๆแถวนี้แหละ จริงๆอะอยากหาเวลาไปเที่ยวเหนือไปเที่ยวอีสานหรือว่าไปเที่ยวใต้ก็ยังหาเวลาไม่ได้เลย เต็มที่ก็แค่สระบุรีลพบุรีอยุธยา กาญ นครปฐมแม่กลองอยู่แถวๆเนี้ย กรุงเทพ ใจผู้อยากไปน่านมาก อยากไป แต่ก็ยังหาเวลาไม่ได้เลย คือเวลามันไม่ได้ เวลาเรากับเพื่อนมันไม่ลงตัวกัน เล็กอย่างหนึ่งถ้า ไปเหนือหรือว่าไปอีสานไปใต้เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีถึง สามถึงห้าวัน สามวันนี่ปูว่ามันยังน้อยนะ เพราะว่ามันก็จะหมดไปกับการเดินทางก็จะทำให้เราเที่ยวไม่ไม่ค่อยได้มาก อย่างถ้าเป็นเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยปูก็ไม่เที่ยวเพราะว่าคนเยอะปูก็ไม่ค่อยชอบ รถเยอะไม่ไม่ชอบเลยอะขับไปไหนแล้วรถเยอะๆรถติดๆเนี่ย แล้วก็ไม่ชอบเที่ยวเสาร์อาทิตย์ ปูเบื่อเวลาตอนเข้าปั๊มอะไรอย่างเงี้ยจะเข้าห้องน้ำทีแบบโอ้โหคนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย จะกินอะไรทีก็คนเยอะ ถึงไม่ค่อยชอบเที่ยวหน้าเทศกาล ใกล้จะถึงปั๊มแล้ว ต้องเติมน้ำมันรถไว้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ ออกเดินทางแต่เช้า จากบ้านปุ๊ มหาชัยไปบ้านแพ้วไปแถวแถว วัดกระโจม วัดกระโจมหรือวัดเจ็ดริ้วยังไม่ยังไม่ยังไม่แน่ใจเลย ค่าน้ำมันรถไปกลับก็เกือบเกือบสามร้อย รถปุ๊ค่อนข้างกินน้ำมันไม่รู้เพราะอะไร เครื่องก็แค่สองพันห้านะไม่รู้ว่าเราไปใส่กล่องมาหรือเปล่า กินน้ำมันมาก เออ ลืมล้างรถเนาะ รถสกปรกมาก ตอนนี้ผู้อยากไปเที่ยว คาเฟ่แถวนครปฐมมากเลย เป็นคาเฟ่เปิดใหม่เปิดวันที่สิบสี่มีนา ดูจาก ติ๊กต็อก แล้วแบบ อยากมาก แต่คิดว่าถ้าไปวันวันแรกเนี่ยคนน่าจะเยอะมากเพราะเป็นวันอาทิตย์ด้วยแล้วก็เป็นวันที่เปิดวันแรกด้วยคนก็รอที่จะไป เดี๋ยวให้เปิดไปสักพักนึงก่อนสักประมาณครึ่งเดือนแล้วค่อยไปก็ได้ ไม่รู้จะอดใจไหวหรือเปล่า ที่นครปฐมเนี่ยคาเฟ่จะเยอะมากๆเลย ปุ๊ก็ไปมาหลายที่มากเลย สวยๆทั้งนั้น ส่วนมากก็จะไป ที่หนึ่งไม่ไม่เกินสองครั้ง แต่มีอยู่ที่หนึ่งคาเฟ่บิทอลสอง ไปบ่อย เพราะว่าติดใจใน ไอศกรีมกระท้อนชอบ อันนี้ไปบ่อยมาก ถ้าอย่างเป็นที่อื่นเนี่ยก็ สองครั้ง เราก็จะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าแถวบ้านแพ้วใกล้ๆเนี่ย ก็ก็มีไปซ้ำ ไปซ้ำหลายที่อยู่อย่างเช่นเฮาหอมคาเฟ่นี่ก็โอเคบรรยากาศโอเคอยู่ พอเดอะไทม์ก็ ก็ไปหลายครั้งอาหารอร่อย ถ้าอาหารอร่อยเนี่ยคุณจะไปซ้ำ ถึงแล้วปั๊มบางจาก ถึงแล้ว กินก่อน